สวัสดีค่ะ วันนี้ pick a card ของเรามีความตื่นเต้นกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราอยากรู้นี่ก็คือแบบอยากรู้อยากรู้เองเลย อยากรู้เองเลยก็เลยทำขึ้นมานะคะ หัวข้อของเรานะคะ ที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้ก็คือ เขาคิดแบบไหนกับเรา เคยไหม เคยไหม ที่แบบว่าเราอยากรู้ว่าคนคนนี้คิดยังไงกับเรา เอ๊ะ มา มาทำดี เออ มาทำดี มาอยู่ใกล้ๆ มาช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย หวังประโยชน์แอบแฝงอะไรหรือเปล่า ทั้งเรื่องการงานการเงิน แอบชอบหรือเปล่า อันนี้ตัดอาจจะตัดไปได้เลยนะ เพราะบางครั้งอะ คนที่เขาแบบมาทำดีกับเรา บางครั้งเขาก็ไม่ได้แอบชอบเราเสมอไปไง เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาเปิดไพ่กันดูว่าไพ่อะจะสามารถบอกเราได้หรือไม่นะคะ ตรงหรือไม่ตรงใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ตรงกับทุกคนนะเนาะ อืม ก็ต้องลองเลือกดูแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิมจ้า เลือกกันเลย มาดูกับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ คุณได้อะไร เขาคิดแบบไหนกับเรา Love yourself first. Your self-respect makes you more romantically attractive. เขาคิดแบบไหนกับเรา เขาบอกว่าเราอะให้เรารักตัวเองก่อน เฮ้ย เอ่อ กองนี้เหมือน เหมือนจะไม่คิดอะไรเลย เขาเหมือนกับว่าถ้าเราแอบชอบเขาอยู่แล้วเราหวังว่าเขาจะรักเราด้วยอะ เขาก็บอกกับเราว่าให้คุณไปรักตัวเองก่อนไหม เออ ก่อนจะมาชอบเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เออ ค่อนข้างผิดหวังนิดนึงอะนะ สำหรับ สำหรับกองนี้ หรือ หรือเขาอาจจะแบบว่า ส่งเสริมเราไง ให้เราแบบว่าไปทำตัวเอง ไปรักตัวเองให้ดูดี ไปทำตัวเองให้ดูดี เหมือนกับว่าเวลาเรารักตัวเองอะ เราก็จะดูแลตัวเองใช่ไหม แล้วเราก็จะดูดี เขาอาจจะชอบเราในภายภาคหน้าได้ อันนี้คืออนาคตนะคะ อนาคต ซึ่งมันไม่แน่นอนอยู่แล้ว แล้วอะไรต่อ flirt extend your light heart energy to others อ้าว ไม่รักเรา หรือบอกให้เราไปรักตัวเองก่อน แล้วมาจีบ มายุ่ง มาอย่างงู้นอย่างงี้กับเราทำไม เออ นั่นน่ะดิ งงนะเนี่ย กองนี้คืออะไร หรือเขาแบบจะเขินหรือเปล่าว่า เอ้ย ก็แอบชอบแหละ แต่แบบว่าเป็นคนปากแข็งหรือเปล่า อืม คือ บอกให้เราแบบว่าอาจจะไม่ได้คิดอะไร แต่แบบว่าอาจจะชอบหยอกชอบเล่นชอบอะไรเป็นปกติไปกับทุกคน เขาเป็นคนแบบขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ย แบบเล่นอย่างงี้กับทุกคนหรือเปล่า เออ เล่นกับทุกคนหรือว่าเล่นเฉพาะคุณคนเดียว อืม อาจจะมองเป็นเพื่อนก็ได้ แล้วก็ religious factors your love life is influenced influenced by your religious upbringing and spiritual path เออ อืม รู้แล้ว รู้แล้ว เขาคิดว่าเหมือนกับเขากับคุณน่ะ เอ่อ เขาคิดว่า เขาคุณน่ะมันมีเส้นแบ่งหรือว่าเส้นกั้นกัน เหมือนกับว่า เอ่อ เขากับคุณเป็นคนละ อาจจะเป็นต่างประเทศ อาจจะเป็นต่างจังหวัด อะไรที่มันพื้นเพหรือวัฒนธรรมไม่เหมือนกันเนี่ย เขาก็เลยคิดว่าแบ่งแยกแล้วว่า เอ้ย เราสองคนเนี่ยเกิดมามันไม่เหมือนกันนะ สมมุติว่าถ้าวันหนึ่งชอบขึ้นมา ชอบกันขึ้นมาจริงๆอ่ะ มันจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันลำบากอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยแบบว่า เออ ตัดไปก่อนหรือเปล่า เอ้ย ฉันไม่ได้อะไรนะ อย่างงู้นอย่างงี้ แต่เหมือนคิดนะ คิดอยู่ แต่แบบว่า ไม่อยากแสดงออกให้คุณรู้เยอะอะ ก็คือคิดแหละ คิดเล็กๆแหละ คิด คิดเหมือนกัน แต่แบบว่า ยังไงอะ เหมือนกังวลกับผลที่ตามมามากกว่าว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่าบอกคุณไปว่าชอบคุณหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย สานสัมพันธ์กันไปแล้วมันไม่ใช่อะ แล้วมันมาเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับ เอ่อ ความ ความเป็นตัวของตัวเองอะ ของแต่ละฝ่ายอะ กลัวจะรับกันไม่ได้หรือเปล่า ก็เลยแบบว่า เออ ตัดใจไปก่อน เอ้ย อย่าเพิ่งคิดไปไกลนะ เหมือนกับบอก บอกปลอบใจ ปลอบใจว่า เออ ที่คุณทำอย่างเงี้ย คุณทำแบบนี้กับทุกคน อะไรอย่างงี้ อืม อันนี้ก็คือกองที่หนึ่งนะคะ ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยคิดอะไรมากนะ คิดว่าแบบว่า เป็นคนที่มีหลักมีเหตุผลในการคิดอะ ใช้เหตุผลในการคิดเยอะอะ ก็เลยน่าจะเปิดใจให้คนยาก แต่แบบเข้าถึงคนง่าย แต่ว่าเปิดใจให้ยากประมาณนั้นนะคะ สำหรับกองที่หนึ่งนะ ยาวนิด อาจจะดีขึ้น อาจจะดีขึ้นนะคะ กองที่สองเขาคิดแบบไหนกับคุณ Romantic feeling แตกต่างมากเลยจ้ะ Your feeling are real Outward exploring เขาคิดแบบไหน เขาคิดว่าคุณเป็นผู้หญิงที่น่าค้นหา เป็นผู้ชายที่น่าค้นหา เป็น เป็นคนที่แบบว่าเห็นแล้วก็แบบ ฉันอยากรู้อะ ฉันอยากรู้จักเขาเลย ฉันอยากรู้ว่าตัวตนเขาเป็นยังไง ตัวตนจริงๆเขาเป็นยังไง เออ อย่างนั้นเลย แล้วยังไงต่อคะ Healing family issue Your love life benefits as you forgive your parents เพราะว่าคุณมีเสน่ห์ คุณดู คุณดู ดูแลคนอื่นดี คุณดูแบบ เฮ้ย เขาแบบ take care เพื่อนดี เขา take care ครอบครัวเขาดี เขาแบบ take care คนรอบข้างเขาดี ถ้าเกิดเขามาเป็นแฟนเรา เขาต้องดูแลเราดีแน่เลย เออ เขาคิดแบบนั้น เขาคิดว่า อาจจะคิดแบบว่าคุณแบบว่า อยู่กับคุณอบอุ่น เหมือนอยู่กับแม่ เหมือนอยู่กับพ่อ เหมือนอยู่กับคนที่ดูแลเราได้อะ ซึ่งโดยมากอะ สเปคของคนเราอะ ก็มาจากแบบว่า เฮ้ย มีพ่อเป็นฮีโร่อะ ถ้าฉันได้คนที่ดีๆอย่างพ่อแม่ฉันเนี่ยนะ ฉันก็คงจะดีใจมากอะไรเงี้ย เออ เขาเห็นคุณเป็นแบบนั้นเลยนะ แล้วไงต่อ passion Allow your heart and soul to sing with joy นะ เพราะฉะนั้นเขาอยากทำความรู้จักกับคุณแน่ แล้วคนคนนี้นะ ไม่ใช่แบบว่า แค่คิดเฉยๆนะ เขาจะทำด้วย ก็คือเขาจะทำให้คุณรู้แหละว่า เฮ้ย ฉันน่ะ อยากรู้จักคุณจริงๆนะ ฉันอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณจริงๆนะ อืม เพราะว่าเขามี passion ที่แรงกล้ามากในการพุ่งกระโจนเข้าหาคุณ เออ ระวังตัวไว้ให้ดี เอ้ย ผิดกับกองเมื่อกี้แบบมากเลยกอง กอง กองแรกคือแบบเหมือนปฏิเสธอย่าง อย่างเห็นได้ชัดเลยนะ อืม แต่กองนี้คือแบบฉันไม่สนใจอ่ะ ก็คิดอ่ะ ทำไมอ่ะ ก็อยากได้เป็นแฟน อะไรอย่างนั้นเลย มาดูกองสุดท้ายกันดีกว่าค่ะ กองสุดท้าย เขาคิดแบบไหนกับเรา Past life relationship you have known each other before เขาคิดว่าเขาคุ้นๆ เขาคิดว่า เอ้ย คุณนี้ เราเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า เขา เอ่อ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบมีความคล้าย นิสัยคล้าย หน้าคล้าย เอ่อ ลักษณะคล้าย คนที่เขาเคยคบกันมา หรืออาจจะแบบคนที่เขาแบบเคยรู้จักกันมานาน เคยรู้จักกันหรือเปล่า มันมีอะไรที่แบบคล้ายๆ แล้วมันทำให้เขาสะดุดว่า เออ มันจะยังไงนะ อะไรอย่างเงี้ย มัน มันก็เลยทำให้เขารู้สึกสนใจคุณขึ้นมา นะ ด้วยจะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่แหละ อืม แรงดึงดูดก็ได้อะ แล้วไงต่อ Let's go off control issues. Allow this situation to unfold naturally. แล้วเขาก็คิดอีกว่า แต่เขาไม่ชอบให้แบบว่าจะต้องไปแบบว่า เฮ้ย คุณหน้าเหมือนแฟนเขา เหมือนแฟนเก่าเขาหรืออะไร แต่เขาก็ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องชอบคุณเนี่ย จะต้องไปบังคับคุณว่า เฮ้ย เธอหน้าเหมือนแฟนฉัน เราต้องมาคบกันนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ได้ชอบให้ไปบังคับใคร หรือว่าไม่ชอบให้ใครอะมาบังคับเขา หรือแบบว่า เฮ้ย ก็ไหนๆเราก็แบบ เออ ปิ๊งกันแล้วอะ เออ มาเป็นแฟนกันไหม อะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ชอบ ไม่ชอบเชิงบังคับนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปอะไรเขามาก บางทีเขาอาจจะแบบ เฮ้ย ก็แค่หน้าคล้ายมั้ง เออ ก็แค่ลักษณะที่แบบตรงสเปคมั้ง ไม่จำเป็นที่ฉันจะต้องชอบเธอก็ได้ไหม เออ อะไรอย่างนี้หรือเปล่า แล้วไงต่อ Honeymoon enjoy the bliss of holiday time together แต่เขาอยากอยู่กับคุณนะ อยากอยู่กับคุณสองคน คือบางทีอาจจะไม่ได้ไปเดทกันหรือไปอะไร แต่แบบคือเขาอยากใช้เวลาที่แบบอยู่คุณสองคนน่ะ แล้วให้ ให้ใจอ่ะ ให้ใจ ให้ใจเป็นตัวบอกอ่ะ ให้ใจเป็นตัวกำหนดว่า อืม ฉันรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ ฉันชอบเขา เพราะว่าเขาอ่ะ มีส่วนคล้ายหรือคล้ายคนที่ฉันชอบหรือว่าตรงสเปคฉัน หรือจริงๆอ่ะ เอ่อฉันแค่ชอบแบบว่าแค่ชอบที่แค่เหมือนเฉยๆจริงๆแล้วในใจไม่ได้รักเลยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออเขาก็เลยอยากใช้เวลาได้แบบ เฮ้ยหาเวลาได้ อยู่กับคุณแบบสองคนอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะเพื่อจะแบบ ปรับทัศนคติกันว่าเออ เอ้ยถ้ามันใช่อ่ะมันก็ใช่นะความรู้สึกแรกมันใช่อะไรอย่างเงี้ยเออก็กองนี้รู้สึกค่อนข้างจะแบบห้าสิบห้าสิบเนาะ ชอบก็ได้ไม่ชอบก็ได้อืมแต่ก็คิดกับคุณคิดกับคุณแบบ สมมุติถ้าเขาชอบคุณจริงๆอ่ะเขาจะดูคุณไปนานๆเลยแหละ ว่าใช่หรือไม่ใช่กองนี้ก็จะค่อนข้างจะแบบ เงียบๆอื่นๆหน่อยอืม ก็คอยดูกันต่อไปละกัน นะคะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ โอ้โห ยากเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่า ไพ่ไม่ได้บอกตรงๆเลยมีที่บอกแบบตรงๆแน่ๆตรงๆชัดแน่ๆคือกองสองนะกองสองคือบอกแบบตรงๆเลยว่าเออ ใช่คิดแบบนั้นแหละคิดแบบคิดกับเธอเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่กองอื่นรู้สึกจะไม่ค่อยนะคะ ก็ อย่าเพิ่งเสียใจไปแล้วกันคนที่รักคุณเนี่ยมีอยู่เยอะแยะเพียงแต่บางทีคุณอาจจะมองไม่เห็นเขาก็ได้ไม่ใช่เขาเป็นผีนะแต่คือคนที่รักคุณเพื่อนพี่น้องคนรอบข้างเนี่ยเขาหวังดีต่อคุณก็มีเยอะนะคะไม่จำเป็นอะสมมุติว่าเขาไม่รักเราไม่เป็นไรมีเยอะแยะไปคนที่รักเรา เอ่อโลกมักจะเหวี่ยงคนที่อ่าไม่ดีอะมาก่อนเสมอ แล้วเราจะมาเจอคนดีทีหลังเพราะฉะนั้นเพื่อให้เราแบบได้เรียนรู้แล้วก็ ใช้ชีวิตข้ามผ่านอะไรอุปสรรคแย่ๆไปแล้วเราก็จะเจอสิ่งที่ดีๆเองนะคะ ก็สู้ๆกับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามาดูแล้วกันสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ <laughs> ไปก่อนค่ะทุกคน